ดอกออกผลอีกครั้งเน้นๆนะคะ ทางดินค่ะ เพี้ยอยู่ในดินค่ะโอ้โหดูต้นไม้ของเราค่ะ ทั้งเหี่ยวทั้งโทรมค่ะเพื่อนๆดูดูยอดโอ้โหเจอเพี้ยแป้งค่ะมะเขือค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นในสูตรนี้เลยค่ะกำจัดมดดำมดแดง เพี้ยแป้งอย่างง่ายๆค่ะ ต้องสูตรนี้เลยมดคันไฟก็สูตรนี้นะคะเพื่อนๆไปเลยไม่เหลือ จัดเพี้ยไฟลายแดง สูตรนี้ทำแล้วเห็นผลมากเพื่อถามการทำไมใบหงิกใบงออย่างเงี้ยนะคะ เจอเพี้ยไฟค่ะเราก็เด็ดทิ้งเลยค่ะ นี่เคล็ดลับนะคะพริกดกเต็มต้นออกดอกดีค่ะ ใบไม่หงิกใบไม่งอค่ะเพื่อนๆทางดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่าลืมน้ำพรวนดินด้วยนะคะเพื่อนๆ
สวัสดีค่ะเพื่อนเกษตรที่น่ารักทุกท่านคะวันนี้แม่ก้อยมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับที่ง่ายที่สุดนะคะ สูตรนี้เลยค่ะแก้อาการพริกใบหงิกงอพริกเน่าพริกเป็นโรคกุ้งแห้งนะคะมดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะนะคะต้นไม้ที่บ้านที่สวนของหนูโทรมมากๆค่ะแม่ก้อยค่ะใช้สูตรนี้เลยค่ะเราไปดูวิธีทำ ด้วยกันเลยนะคะ
ก็เป็นขี้เถ้าถ่านนะคะ มีทั้งสารซิลิก้าซิลิคอน และยังมีโพแทสเซียมและมีแคลเซียมนะคะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมากๆ ใครปลูกพริกไม่ดกปลูกไม้ดอกไม้ประดับสีไม่สวยเลยค่ะแม่ก้อย ใช้ขี้เถ้าถ่านเลยค่ะ เร่งดอกเร่งผลกันอย่างง่ายๆกำจัดเชื้อโรคเชื้อราได้เป็นอย่างดี เป็นเปลือกไข่ค่ะ
ยาพารา
ค่ะแอสไพรินนะคะ ใช้ได้เช่นกันนะคะ ในยาแอสไพรินนะคะ หรือยาพารานะคะ มีกรดตัวหนึ่งเราเรียกว่ากรดซาลิไซลิกนะคะทำให้พืชที่โทรมๆกลับมาเขียวงามติดดอกออกผลอีกครั้งแถมยังเร่งรากค่ะเร่งดอกเร่งผลอย่างง่ายๆเลยค่ะนี่เป็นเครื่องดื่มชูกำลังโมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ
ค่ะกำจัดมดคันไฟได้ดีมากๆค่ะผงซักฟอกค่ะมดแมลงหนอนที่ดื้อๆต้องผงซักฟอกเลยค่ะ
เป็นปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักที่เพื่อนๆมีนะคะขี้เถ้าถ่านนะคะหนึ่งชามหรือหนึ่งขันอย่างนี้เลยนะคะนี่เสริมความแข็งแรงให้กับต้นไม้พืชผักของเราสูตรนี้นะคะ ไม่ใช่ใช้เพียงแต่พริกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกมะเขือมะนาวถั่วฝักยาวน้อยหนามะละกอนะคะ นี่พืชต่างๆค่ะใช้ได้หมดเลยค่ะขี้เถ้าถ่านลงไปในน้ำเลยค่ะน้ำนะคะสามหรือห้าลิตรค่ะเพื่อนใส่ลงไปได้เลย โอ้น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้หลายชนิดนะเป็นเพี้ยแป้งเพี้ยดำนะคะเพี้ยไฟลายแดงด้วงเต่าตั๊กแตนนะคะเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลแมงหวี่ขาวยาสูบค่ะวันทองหนอนเจาะกระหล่ำหนอนเจาะผักนะคะค่าอยู่ในดินค่ะหอยทากค่ะแม่ก้อยก็กำจัดง่ายๆนี้นะคะ เราก็รอให้น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะเขาใส่นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณหนึ่งคืนนะคะ และ
เมื่อครบหนึ่งคืนค่ะน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านก็จะใสปิ้งอย่างนี้เลยนะคะ
ด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ สามารถใช้แทนผงซักฟอกได้นะคะ สามารถซักเสื้อผ้าก็ได้ขัดห้องน้ำก็ได้ถูบ้านก็ได้นะคะเพื่อนๆจ๋า
ค่ะแม่ก้อยก็แช่ไว้เหมือนกันค่ะนี่แช่เป็นถังไว้แบบนี้เลยค่ะต้นไม้ต้นไหนโทรมๆเพื่อนๆก็มาตักเลยตักก็ไปราดรดเลยค่ะเร่งดอกเร่งผลไล่มดไล่หนอนไล่แมลงได้ด้วยจ้านี่ต้นกล้าเล็กๆใช้ได้เลยค่ะปรับปรุงสภาพดินได้ด้วยเร่งการเจริญเติบโต พืชเขียวโตเร็วทันใจค่ะ
เร่งการแตกรากฝอยต้นแข็งแรงต้นโทรมๆนะคะกลับมาเขียวงามอีกครั้งค่ะเพื่อนๆมีเศษถ่านด้านหน้านะคะเพื่อนๆค่ะเพื่อนๆก็ตักเลยเป็นปุ๋ยชั้นดีเช่นกันค่ะก็จะมีเศษถ่านอย่างนี้นะคะไปในบอนสีเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เร่งสีทำให้บอนสีนะคะแทงใบแทงยอดได้ไวให้พริกที่บ้านค่ะเขียวๆนะคะนี่ทานเลยค่ะเพื่อนๆโรยไปที่หน้าดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เตรียมยาพารามาเลยนะคะหนึ่งเม็ดนะคะต่อน้ำสิบลิตรค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆ
นี่มหัศจรรย์มากๆค่ะยาพาราค่ะเร่งรากระเบิดรากป้องกันเชื้อราเชื้อแบคทีเรียแก้อาการพืชใบหงิกใบงอต้นเหลืองโทรมการพริกใบหงิกใบงอต้นเหลืองต้นโทรมไม่ติดดอกออกผลนะคะทำยังไงคะแม่ก้อยคะยอดที่โทรมๆนะคะเพื่อนๆตัดทิ้งไปเลยเด็ดทิ้งไปเลยนะคะนี่
แก้อาการ ก็พรวนดินเลยค่ะเพื่อนๆดินแน่นไปค่ะเพื่อนๆค่ะ อาจจะมีเพลี้ยแล้วก็แมลงต่างๆนะคะเขาซุกอยู่ในดินค่ะเพื่อนๆจ๋าพรวนดินเลยยาพารานะคะอันนี้กระถางใหญ่นะคะแม่ก้อยใช้สามเม็ดนะคะกระถางเล็กๆก็เม็ดเดียวได้นะคะเราฝังยาพาราลงไปในดินอย่างนี้เลยค่ะ แม่ก้อยทดลองแล้วเห็นผลจริงเลยฝังยาพาราลงไปเลยค่ะเพื่อนๆฝังลงไปเลยอีกเม็ดหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะอย่างนี้เลยนะคะ ฝังลงไปเลยค่ะ กรดซาลิไซลิกเร่งรากทำให้พืชที่โทรมๆกลับมาเขียวงามแข็งแรงอีกครั้งนะคะเปลือกไข่มาเลยค่ะที่ไหนนะคะมีเปลือกไข่ปั่นนะใช้ได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ ขยำเปลือกไข่ค่ะโรยลงไปอย่างนี้เลยค่ะพืชที่ใบหงิกใบงอเขาขาดแคลเซียมค่ะเพื่อนๆจ๋าเปลือกไข่ช่วยได้ค่ะเร่งการแตกรากฝอย ถ้ามีขี้หมูขี้วัวขี้เป็ดขี้ไก่นะคะใช้ได้เลยค่ะแล้วก็โรยเลยค่ะ เพิ่มดินใหม่ให้กับต้นไม้พืชผักนะคะเขาจะได้กลับมาใบเขียวใบใหญ่อีกครั้งค่ะเพื่อนๆจ๋าดินเดิมเขาหมดแร่ธาตุสารอาหารแล้วนะจ๊ะใส่ลงไปเลยค่ะในนี้มีอะไรบ้างคะแม่ก้อยขาก็จะมีดินผสมกับเปลือกไข่นะคะแล้วก็ขี้วัวแล้วก็มีปูนขาวโดโลไมต์แล้วก็มีขี้เถ้าถ่านนะคะมีผงชูรสค่ะนี่สูตรปุ๋ยหมักง่ายๆของแม่ก้อยเลยค่ะขี้เถ้าถ่านเลยค่ะ โรยลงไปเลยค่ะที่หน้าดินอย่างนี้เลยค่ะเพลี้ยหนอนแมลงมดคันไฟไม่เหลือค่ะเจอขี้เถ้าถ่านเลยค่ะคือตะเข็บตะขาบค่ะต้องใช้ขี้เถ้าถ่านเลยเกิดจากอะไรคะใบหงิกใบงอคะแม่ก้อยเกิดจากเพลี้ยไฟไรแดงเข้ามากัดกินเขาจะมากัดกินน้ำเลี้ยงที่ใต้ใบพืชค่ะเพื่อนๆไม่เห็นหรอกตัวเขาเล็กมากมองด้วยตาเปล่าไม่เห็นเลยเราก็ใช้สูตรดั้งเดิมสูตรคุณยายของเราเลยค่ะเพื่อนๆตักขี้เถ้าถ่านมาเลยค่ะแล้วเราก็โรย ไปที่ใบพริกของเราอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เราจะโรยทิ้งไว้นะคะหนึ่งคืนนะคะเพื่อนๆโรยเลยกำจัดเพลี้ยไฟไรแดงนะคะคือตอนเช้าขึ้นมานะคะเพื่อนๆก็มาน้ำสะอาดตามค่ะเพื่อล้างใบพริกนะคะเพื่อนๆค่ะและเมื่อครบหนึ่งคืนนะคะมีน้ำสะอาดราดน้ำสะอาดตามได้เลยนะคะเพื่อนท่านไหนนะคะนี่น้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะแม่ก้อยยิ่งดีมากๆค่ะใส่ลงไปเลยค่ะเพื่อนๆจ๋าหนึ่งแก้วอย่างนี้เลย พืชแข็งแรงเสริมภูมิคุ้มกันให้กับพืชนะคะเพื่อนๆจ๋าด้วยน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านเลยค่ะ การล้างใบแล้วก็ทำให้ต้นพริกของเราที่โทรมๆค่ะกลับมาใบเขียวใบใหญ่ใบงามติดดอกออกผลอีกครั้งละลายแล้วเราก็เตรียมมาเลยค่ะน้ำด่างจากขี้เถ้าถ่านนะคะ ใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะเร่งเขียวเร่งใบเร่งยอดนะคะเร่งดอกตึมพริกสวยงามนะคะเราใส่เครื่องดื่มชูกำลังสองฝาค่ะเพื่อนๆมีเปลือกไข่นะคะใส่เปลือกไข่ขยำใส่ลงไปได้เลยค่ะเพื่อนๆโซเดียมกลูตาเมตใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนโต๊ะอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยมดคันไฟได้ดีมากๆนี่ด้วยผงซักฟอกเลยค่ะใส่ลงไปนะคะหนึ่งช้อนอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ
นี้ทำเสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยค่ะ
แล้วค่ะเพื่อนๆจ๋าตักเลย นี่ใบหงิกใบงอใบกูดอย่างนี้เลยค่ะ ซักฟอกเลยค่ะเพื่อนๆเห็นผลจริงค่ะเพื่อนๆจ๋ามดหนอนแมลงเพลี้ยต่างๆอยู่ทั้งดินค่ะเพื่อนๆจ๋านี่ทั้งดินนี่โอ้เพลี้ยแป้งนะสูตรนี้ค่ะกำจัดเพลี้ยแป้งได้ดีมากๆค่ะทุกคน ด้วยสูตรนี้เลย ราดรสนะคะเน้นทางดินเลยค่ะเพื่อนๆ จัดเพลี้ยทางดินสองแบบเข้มข้นนะคะเห็นผลจริงค่ะเพื่อนจ๋าให้เพื่อนๆเพิ่มสิ่งนี้นะคะเป็นผงซักฟอกนะคะเราใส่นะคะสองช้อนโต๊ะนะคะต่อน้ำสิบลิตรนะคะถังนี้แม่ก้อยใส่ไปแล้วหนึ่งช้อนนะคะแม่ก้อยก็เพิ่มอีกหนึ่งช้อนค่ะทุกคนนี่นะคะ
ด้วย
อันนี้ยังไม่ใส่นะคะแม่ก้อยใส่สองช้อนนะจัดมดคันไฟได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆทำแบบนี้เลยมดคันไฟหนอนที่ดื้อๆนะคะปวกอยู่ในดินไข่ค่ะเพื่อนๆ ด่างจากขี้เถ้าถ่านค่ะดีค่ะเพื่อนๆ
ของ
ใส่ลงไปเลยนะคะเครื่องดื่มชูกำลังนะคะถังนี้แม่ก้อยใส่ลงไปแล้วนะคะแม่ก้อยใส่ถังนี้นะ สองฝาค่ะ พริกดกเต็มต้นหูตัวจริงเสียงจริงนะคะด้วยโมโนโซเดียมกลูตาเมตเลยค่ะ เสร็จแล้วใช้ได้ทันทีเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็ตักเลย
ค่ะ ราดรสเลยพริกใบหงิกงอขอสูตรง่ายๆสูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า
สูตรไม่งามเลยใบหงิกงอยงอนะคะสูตรนี้นะคะเพื่อนๆ
ค่ะไล่มดหนอนแมลงเพลี้ยขั้นเด็ดขาดค่ะเราใส่สเปรย์ฟอกกี้ที่ฉีดพ่นเลยค่ะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลย
กำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยได้ดีมาก
จากต้นที่โทรมๆนะคะเนี่ยจะเตรียมนี่ แตกตาดอกอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าใบที่หงิกงอนะคะจะค่อยๆคลี่ออกมา เรื่องการแทงใบใหม่แบบง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆฉีดพ่นเลยโอ้มดค่ะแม่ก้อยขาไม่ใช่มีแต่ในสวนนะมดในบ้านก็มีค่ะนี่ฉีดพ่นด้วยสูตรนี้เลยค่ะ กำจัดมดแบบเรียบเกลี้ยงเลยนะคะ ไม่ต้องรอนานโอ้เพื่อนโอ้โหทันใจมาก
โอ้ปลูกมะเขือค่ะแม่ก้อยขาเหลืองมากแต่ตอนนี้นะคะเห็นมีมดมากวนค่ะนี่ อยากให้มะเขือนะคะเขียวๆไม่มีมดแมลงมากวนค่ะสูตรนี้เลยค่ะ
ต้นกล้าเล็กๆนะคะใช้สูตรนี้ได้เช่นกัน
ค่ะกำจัดมดทางดินค่ะ
มดจะมาขึ้นต้นไม้พืชผักของเพื่อนนะคะสูตรนี้เลยค่ะดกเต็มต้นออกดอกดีค่ะใบไม่หงิกใบไม่งอค่ะ ทางดินอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆจ๋าอย่าลืมน้ำพรวนดินด้วยนะคะเพื่อนๆก็ราดรดด้วยสูตรนี้นะคะเพื่อนๆค่ะกำจัดมดหนอนแมลงเพลี้ยแบบง่ายๆแก้ใบหงิกใบงอ เร่งการติดดอกออกผลนะคะ สูตรง่ายๆนะคะ เร่งการติดดอกออกผลพริกงามสวยเต็มต้นกันแบบง่ายๆ
แม่ก้อยขอขอบพระคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอของแม่ก้อยค่ะ จนจบคลิปวิดีโอนะจ๊ะ ถ้าชอบถ้ามีประโยชน์เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ อย่าลืมกด subscribe นะ กดไลค์กดแชร์ให้แม่ก้อยด้วยนะคะ ต้นไม้ไม่งาม พริกไม่ดกไม่สวย มดหนอนแมลงเพลี้ยเยอะทำสูตรนี้ไว้ใช้กันเลยนะคะทุกคน บ๊ายบาย ไปก่อนค่ะ